ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับรู้ผม Sxngdu นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกมรถ คิดไอเกมเนี้ยครับ เป็นภาคโปรนะครับ เป็นภาคแบบว่ามีรถ mod ต่างๆ มากมาย แล้วก็เงินไม่จำกัดนะครับ โอเค เราไปเริ่มโหลดกันเลย เอาละทุกคน เมื่อทุกคนเข้าลิงก์ผมมาใช่ไหม มันก็จะมี sub YouTube กับ sub TikTok ให้ทุกคนเลือกเลยว่า sub อันไหน แล้วแต่ทุกคนเลือกเลย จากนั้นกด sub YouTube ให้เรากด sub YouTube เลยครับ กดเข้าไป โอเคครับ เมื่อทุกคนมาหน้านี้แล้วนะ ให้กดปุ่มสีแดง Subscribe to Unlock Link กดเข้าไป แล้วกดเข้ามาครับ มันก็จะมาช่องผมเนาะ ให้กดติดตาม โอเค เมื่อมันเขียนว่าเพิ่มการติดตามแล้วให้กดย้อนกลับ ย้อนกลับออกมาเลย อะครับ เมื่อคลิกดาวน์โหลดแล้วให้ทุกคนกดคลิกดาวน์โหลดเลย โอเค มันก็ได้ขึ้นหน้าขาวอย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อน เลื่อน เลื่อนหาคำว่า all game ก็คืออันนี้เกมอื่นๆ หรือเกมต่างๆ นั่นเอง ให้เรากดเข้าไป ปึ๊บ รอแป๊บนึงนะ โอเค มันก็จะมาหน้าขาวนะให้ทุกคนเลื่อนไป โอเค เลื่อนจนมาบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับ ทุกคน เอาละครับ เมื่อทุกคนเลื่อนมาก็จะเจอคำว่านี่ โอเค มันจะอยู่ล่างสุดแล้วนะครับ ตัวเกมตัวนี้เนาะ เมื่อเรากดคลิกไป มันจะให้เลือกว่าไดหรือโคม ให้ทุกคนเลือกเอาเลยว่าจะเอาไดหรือโคม แล้วแต่ทุกคนเลย จากนั้นกดดาวน์โหลดมา เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสับ มันจะอยู่ในZA อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่มันจะเป็นตัวนี้ นี่ตัวนี้ ให้ทุกคนกด install เข้าไปเลยครับ install แล้วกดติดตั้งเลยเนาะ โอเค กดติดตั้งเลยปุ๊บ เมื่อทุกคนติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะมาเป็นตัวนี้นี่เอง โอเค เราไปชมในเกมกันเลยดีกว่า เจอกัน ไป ก็ตัวเกม ก็ดูเองแล้วกันทุกคน โอ้ยนี่มันสาวกสายแว้นเลยนี่หว่า ดูดิ รถบัมรถแห่รถอะไร โอ้เยอะแยะหมด ซื้อได้นะ ซื้อได้ ทุกคนซื้อได้นะครับ ไม่มีปัญหา นี่เดี๋ยวผมลองเอาเป็นบิ๊กไบค์แล้วกัน กดซื้อมา ไม่ใช่คันนี้ดิ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับไปที่ยานพาหนะเพิ่มเติม อ๋อ นี่แล้วก็อัพ เราอัพให้ตันเลยก็ได้นี่ ถ้ามันมีเสียงเกมก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าเสียงเกมมันดังเนาะ ว่าผมก็อัพที่เดียวเลยก็ได้นี่หว่า ไม่ได้วะมันไม่ให้อัพทีเดียว เราลองเล่นกันดู โอ้โห ไอ้เชี่ย นี่ขอบ17ด้วยโอ้เจริญพรละ โอ้ยหัวจะปวด <laughs> เริ่มไม่มีวันหมดด้วยยกยาวเลย ขออีกทีขออีกที นั่นโอ้โห เฮ้ย ระยะ400 เมตรเกือบป้อมแล้วล่ะกูเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ที่เกม ช่วยไปเก็บเกมนี้มันก็นั่นเกินไปนะ ถ้าเกมนี้ เขาเรียกไง ไม่ใช่90นี้ไม่รู้จักเลยนะ เกมเก่ามากเก่าสัสๆโอ้ทอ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 เจลุก โอ้ยจะถึงไหมเนี่ย มันมีเสียงรถด้วยนะทุกคนแต่แบบไม่อยากเปิดให้ฟังเนาะเพราะว่าเสียงมันดัง ตัวเกมนี้เป็นคนไทยทำนะครับทุกคนโอเคเนาะ โอ้ยหอมปากหอมคอโอ้ยมีโบด้วย โคตรเท่อะ โอเคก็หอมปากหอมคอพอสมควรแล้วครับทุกคน ด่านก็จะมีด่านมากมายเลยนะมีด่าน racing ด้วยนะผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน ผมหาให้ก่อนนะ จำไม่ผิดมันมีอยู่ด่านหนึ่งอะที่แบบเป็นสนาม drag เลยอะ มีปะวะมีดิผมตอนนั้นเคยเล่นอยู่ มีปะวะไม่น่าใช่ ไม่น่าจะมีนะทุกคนแล้วผมไปเล่นในไหนมาวะ หรือไม่ใช่ตัวนี้อาจจะเป็นตัวอื่นเนาะ มีรถอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวลองกระบะแล้วกันเดี๋ยวเราลองกระบะอีกคันหนึ่ง โอเคไป dmax ว่ะ ตรงนี้ dmax ตัวอะไรอ่ะอ๋อ สี่ประตู ไป อุ้ย ทำไม dmax มันเป็นงี้วะเนี่ย เงี้ยเงี้ยอ่ะ เฮ้ยเอาเรียบร้อยลงไปนอน เฮ้ย โอเค เกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวลองเอ็มก่อน จวดๆหน่อย นี่ลองจวดๆหน่อย เหินดีเหินดี ขอหัก รู้เรื่อง โอเคครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ